เรามาดูกรณีตัวอย่างการขออนุญาตลาของข้าราชการ ตัวอย่างที่ 1 การลาป่วยโดยได้รับเงินเดือน ตัวอย่างที่ 2 การลาคลอดบุตร และตัวอย่างที่ 3 การลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรกันได้เลยค่ะ การลาป่วยโดยได้รับเงินเดือน กรณีข้าราชการกป่วยด้วยโรควัณโรคปอด จึงลาป่วยจำเป็นเพื่อรักษาอาการป่วย ซึ่งโรคดังกล่าวสามารถแพร่เชื้อไปสู่เพื่อนร่วมงานได้ จึงขออนุญาตลาป่วยตามใบรับรองแพทย์ โดยลาป่วยครั้งที่ 1 รวม 5 วัน ซึ่งนับเป็น 3 วันทำการ ลาป่วยครั้งที่ 2 รวม 58 วัน ซึ่งนับเป็น 38 วันทำการ และลาป่วยครั้งที่ 3 รวม 57 วัน ซึ่งนับเป็น 39 วันทำการค่ะ โดยการลาทั้ง 3 ครั้ง ผู้อำนวยการสำนัก หรือผู้อำนวยการกอง เป็นผู้มีอำนาจ หรืออนุญาตครั้งหนึ่งไม่เกิน 60 วันทำการ โดยให้ได้รับเงินเดือนในปีงบประมาณ ทั้งนี้สามารถขยายได้อีก 60 วันทำการ เมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 120 วันทำการค่ะ แต่เนื่องจากกรณีของข้าราชการกเมื่อรวมวันลาทั้งหมดแล้ว 120 วัน ซึ่งนับเป็น 80 วันทำการ จึงเป็นอำนาจของอธิบดีในการพิจารณาให้ได้รับเงินเดือนระหว่างลานั่นเองค่ะ ซึ่งตามข้อ 8 ผู้มีอำนาจพิจารณาหรืออนุญาตการลา และการใช้อำนาจพิจารณาหรืออนุญาตการลาสำหรับข้าราชการแต่ละประเภท ให้เป็นไปตามตารางที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พุทธศักราช 2555 และตามหมวด 5 การจ่ายเงินเดือนระหว่างลา มาตรา 27 ภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยการสงเคราะห์ข้าราชการผู้ได้รับอันตรายหรือป่วยเจ็บเพราะเหตุปฏิบัติราชการค่ะ ให้ข้าราชการที่ลาป่วยได้รับเงินเดือนระหว่างลาได้ในปีหนึ่งไม่เกิน 60 วันทำการ แต่ถ้าผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ตำแหน่งอธิบดีหรือตำแหน่งเทียบเท่าขึ้นไป เห็นสมควรจะให้จ่ายเงินเดือนต่อไปอีกก็ได้ แต่ไม่เกิน 60 วันทำการของพระราชกฤษฎีกา การจ่ายเงินเดือน เงินปี บำเหน็จ บำนาญ และเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน พุทธศักราช 2535 ค่ะ การลาคลอดบุตร กรณีข้าราชการขอได้รับการบรรจุใหม่ และอยู่ระหว่างทดลองราชการ ได้รับอนุญาตให้ลาคลอดบุตร 90 วัน ภายหลังจากการลาคลอดบุตรแล้ว 35 วัน ข้าราชการขอได้รับหนังสือจากกรมต้นสังกัด ให้เข้ารับการอบรมสัมมนาร่วมกัน ในหลักสูตรของการพัฒนาข้าราชการในระหว่างการทดลองปฏิบัติราชการ กระบวนการที่ 3 ตามที่สำนักงานกพ.กำหนด ดังนั้นการที่ข้าราชการขอได้เดินทางเข้าร่วมสัมมนาดังกล่าว ระหว่างการลาคลอดบุตร ซึ่งถือได้ว่าข้าราชการผู้นั้นไม่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ลาคลอดบุตรที่เหลืออยู่ต่อไปอีก จึงส่งผลทำให้วันลาคลอดบุตร ตามสิทธิ์ที่เหลืออยู่เดิมนั้นสิ้นสุดลง ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พุทธศักราช 2555 ข้อ 10 วรรค 5 ได้กำหนดให้การลาของข้าราชการที่ถูกเรียกกลับมาปฏิบัติราชการระหว่างลาให้ถือว่าสิ้นสุดก่อนวันมาปฏิบัติราชการเว้นแต่ผู้มีอำนาจอนุญาตเห็นว่าการเดินทางต้องใช้เวลาให้ถือว่าสิ้นสุดก่อนวันเดินทางกลับนั่นเองค่ะ การลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรกรณีข้าราชการคได้ขออนุญาตลาคลอดบุตร 90 วันและมีความประสงค์ขอลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรอีก 150 วันทำการโดยไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลาเพื่อต้องการดูแลบุตรอย่างใกล้ชิดและพักฟื้นร่างกายหลังจากการผ่าตัดคลอดบุตรทั้งนี้โดยให้เสนอใบลากิจส่วนตัวก่อนครบกำหนดวันลาคลอดและต้องได้รับอนุญาตจึงจะหยุดราชการได้ซึ่งการลาคลอดบุตรและการลากิจส่วนตัวจะต้องเป็นการลาที่ต่อเนื่องกันค่ะซึ่งตามข้อ 21 ข้าราชการซึ่งประสงค์จะลากิจส่วนตัวให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตและเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงจะหยุดราชการได้เว้นแต่มีเหตุจำเป็นไม่สามารถรอรับอนุญาตได้ทันจะเสนอหรือจะส่งใบลาพร้อมระบุเหตุผลจำเป็นไว้แล้วหยุดราชการไปก่อนก็ได้แต่จะต้องชี้แจงเหตุผลให้ผู้มีอำนาจอนุญาตทราบโดยเร็วในกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่อาจเสนอหรือจะส่งใบลาก่อนตามวรรคหนึ่งได้ให้เสนอหรือจะส่งใบลาพร้อมทั้งเหตุผลความจำเป็นต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตทันทีในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการค่ะและตามข้อ 22 ข้าราชการที่ลาคลอดบุตรตามข้อ 19 แล้วหากประสงค์จะลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรให้มีสิทธิ์ลาต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรได้ไม่เกิน 150 วันทำการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 และพระราชกฤษฎีกาการจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกันฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2555 มาตรา 4 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นมาตรา 29/1 แห่งพระราชกฤษฎีกาการจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกันพุทธศักราช 2535 ได้กำหนดให้ข้าราชการซึ่งลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรไม่ให้ได้รับเงินเดือนระหว่างลานั่นเองค่ะ ดังนั้นการที่ข้าราชการขออนุญาตลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรเกินกว่า 45 วันจึงเป็นอำนาจของปลัดกระทรวงในการพิจารณาหรืออนุญาตการลานั่นเองค่ะซึ่งตามข้อ 8 ผู้มีอำนาจพิจารณาหรืออนุญาตการลาและการใช้อำนาจพิจารณาหรืออนุญาตการลาสำหรับข้าราชการแต่ละประเภทให้เป็นไปตามตารางที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 ค่ะเราก็ได้รับทราบข้อควรรู้เกี่ยวกับสิทธิการลาของข้าราชการทั้ง 11 ประเภทและกรณีตัวอย่างกันไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องกันด้วยค่ะ